ช่วงหลังมานี้นะครับข่าวคราวเรื่องของการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะฮะมันดูเงียบไปเงียบจน ใจหายเหมือนกันนะครับเล่นเอาแฟนผีนี่ก็ตกใจนะฮะคิดว่า หลังจากนี้เนี่ยปราการหลังหัวโตจะอยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้นะครับที่เขาจะค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในเมื่อข่าวคราวเรื่องการย้ายทีมเนี่ยมันดูนิ่งสงัด ไปเลยนะครับในช่วงหลังมานี้นะครับ ไม่นานก่อนหน้านี้นะฮะมันมีรายงานว่าแนวรับวัย 30 ปีนะครับพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปนะครับเพื่อโอกาสในการลงเล่นที่โรงละครแห่งความฝันนะครับไม่สนว่าเวสต์แฮมเนี่ยพร้อมที่จะมอบโอกาสในการเล่นเป็นตัวจริงไม่เหมือนกับที่แมนยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ และหลายคนมองว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะสู้ต่อในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขาตัดสินใจที่จะย้ายทีมออกไปอยู่กับเวสต์แฮมนะครับนั่นหมายความว่า เขาจะโดนหั่นค่าเหนื่อยลงจากที่รับที่แมนยูไนเต็ดนี่เยอะพอสมควรเลยนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้นะฮะมันมีรายงานว่าทีมงานของเอริกเทนฮากนะครับเคยบอกนะครับว่าไม่ได้ต้องการจะบีบแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้ย้ายทีมแต่อย่างใดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้คือให้ตัวนักเตะเนี่ยเป็นฝ่ายตัดสินใจเองมากกว่านะครับแต่พอเราลองมาย้อนดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในเวลานี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการบีบแม็กไกวร์ให้ย้ายทีมแบบไกลๆเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเราย้อนกลับไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มันมีการประกาศนะครับเรื่องของการปลดแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากตำแหน่งกัปตันทีมนั่นเองนะครับแล้วก็ส่งไปให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์สนะฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับในการที่ริบปลอกแขนกัปตันทีมมาจากแฮร์รี่แม็กไกวร์มันไม่ใช่เรื่องของพฤติกรรมอะไรต่างๆหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเหมาะสมนะฮะการที่กัปตันทีมสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับทีมทีมหนึ่งจะมีกัปตันทีมมันก็ควรจะเป็นผู้เล่นที่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เพียบด้วยภาวะผู้นำนะครับแล้วก็ต้องเป็นคนที่ฟอร์มใช้ได้เลยแหละนะครับสำหรับสโมสรนั้นนะครับซึ่งบอกกันตามตรงว่ากันตามตรงวิเคราะห์กันตามตรงเลยนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยคุณสมบัติเรื่องนี้มันดูจะไม่ครบเท่าไหร่นะครับ นอกจากการยึดปลอกแขนกัปตันทีมไปแล้วนะครับวันที่เจอกับอาร์เซนอลนะฮะในเกมที่สหรัฐอเมริกานะครับเราน่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับพอบรูโน่ แฟร์นันด์สเนี่ยซึ่งได้ประเดิมลงสนามในฐานะกัปตันทีมตัวจริงในเกมนั้นนะฮะโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วนะครับปลอกแขนกัปตันทีมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ไปอยู่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับมันอยู่ที่กาซิมิโร่นะครับนั่นหมายความว่าโอ้โหเขาโดน จะพูดตรงๆก็คือโดนมองข้ามหัวไป 2-3 สเต็ปแล้วนะนาทีนี้นะครับ การที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับแฮร์รี่แม็กไกวร์มันก็น่าจะพอบ่งบอกอะไรในสถานะของเขาได้หลายๆอย่างเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าตัวแม็กไกวร์เองเนี่ยนะครับก็คงจะทราบสถานะของตัวเองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดดีอยู่แล้วนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับก็คือโดนปลดจากตำแหน่งตัวจริงนะครับแล้วก็มาซัมเมอร์นี้โดนปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมอีกนะครับ ถึงแม้ว่าข่าวคราวเรื่องการย้ายทีมมันจะดูเงียบไปนะฮะแต่ผม วิเคราะห์ตกผลึกแล้วนะครับมันก็ยัง มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่แฮร์รี่แม็กไกวร์จะอำลาแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่า สิ่งที่แมนยูไนเต็ดทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการทำแบบโฉงชางอะไรมากมายนะครับแต่มันก็เหมือนดูเหมือนที่ว่าดูจะริดรอนสิทธิ์ของเขาไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย นะครับอยู่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นแหละครับจะรับ สถานะตรงนี้ได้ดีแค่ไหนถ้าเกิดว่า ยังยอมรับสถานะการเป็นตัวสำรองการโดนลิปปอกแข็งกัปตันทีมนะครับแล้วก็โดนการมองข้ามอะไรแบบนี้นะครับได้นะครับเขาก็น่าจะอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปนะครับแต่ถ้ารับไม่ได้จริงๆเขาก็คงจะยอมรับข้อเสนอที่จะทำให้เขาได้รับเป็นเงินค่าเหนื่อยน้อยลงจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอสมควรเนี่ยจากเวสต์แฮมได้ นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับว่าแม็กไกวร์จะรับได้หรือไม่ได้และจะยอมรับสถานะแบบนี้หรือว่าย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้นะครับลงความเห็นมาได้เลยนะฮะ